ที่ผ่านมาครับปีศาจแดงเคยมีนักเตะหลากหลายคนที่เคยสวมใส่หมายเลข 10 ไม่ว่าจะเป็นเท็ดดี้เชอริงแฮม มาร์คฮิวส์ ลุดฟานิเตรอย หรือว่าเวนรูนี่นะครับรวมถึงสลาตันอิบราฮิโมวิชด้วยครับโอ้โหพูดมาแต่ละชื่อเนี่ยมันต่างไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยครับมันอาจพูดได้เลยนะฮะว่าเบอร์ดังกล่าวเนี่ยถ้าไม่เจ๋งจริงอย่ามาสวมดีกว่าแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับเบอร์ 10 เนี่ยมันได้ถูกส่งต่อไปหาเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามาคัสแรดฟอร์ดซึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยแรดฟอร์ดอาจจะไม่ได้ฮอตขนาดนี้แน่นอนฮะคำวิจารณ์เนี่ยมันก็พุ่งตรงมาหาแรดฟอร์ดจากทั่วสารทิศเลยก่อนที่จะเคยถูกตัดสินไปแล้วว่าเฮ้ยแรดฟอร์ดเนี่ยมันไม่ใช่เบอร์ 10 ที่เหมาะสมที่สุดและถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นมันมีดราม่าอะไรบ้างทำไมเบอร์ 10 เนี่ยถึงถูกส่งต่อมาให้แรดฟอร์ดแล้วเจ้าตัวคือเบอร์ 10 ที่เหมาะสมแล้วหรือยังเดี๋ยวขอบสนาม INSIDE ครับจะพาไปหาคำตอบเรื่องนี้กันย้อนกลับไปซัมเมอร์ฤดูกาล 2018-2019 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ทำการส่งต่อเบอร์ 10 จากสลาตันอิบราฮิโมวิชมาสู่มาคัสแรดฟอร์ดช่วงเวลาดังกล่าวฮะแฟนผีหลายคนที่ต่างประเทศเนี่ยอาจจะรวมถึงบางกลุ่มในไทยนะครับก็รู้สึกแบบแอนตี้มากๆเลยว่าทำไมมันต้องเป็นแรดฟอร์ดด้วยซึ่งเรานะฮะจะขอรวบรวมคอมเมนต์คร่าวๆนะครับมาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยคนคิดเห็นอย่างไรกับแรดฟอร์ดที่ไปสวมเบอร์ 10 นะฮะอ่ะคนแรกครับเขาบอกอย่างนี้นะฮะมุมมองไหนก็ไม่คู่ควรทำไมไม่ซื้อตัวเจ๋งๆแล้วเอาเบอร์นี้ให้ล่ะทำไมต้องเป็นแรดฟอร์ดด้วยส่วนอีกคนนึงฮะอีกคนบอกงี้ครับถือเป็นข่าวร้ายที่สุดในซัมเมอร์นี้เลยแรดฟอร์ดยังดีไม่พอที่จะใส่เบอร์ 10อ่ะต่อมาอีกคนฮะเป็นผู้เล่นที่แย่ที่สุดในการก้าวขึ้นมารับเบอร์ 10 เลยทำไมต้องเป็นแรดฟอร์ดด้วยส่วนอีกคนบอกงี้ครับให้ป็อกบาใส่มันก็ยังจะดีกว่าเมื่อก่อนตอนอยู่ยูเวนตุสไอ้ป็อกบามันก็เคยใส่เบอร์นี้แล้วมันปังมากมีแต่ข้อความแง่ลบนะฮะแล้วมันเพราะอะไรครับทำไมพวกเขาถึงพูดแบบนี้กันแรดฟอร์ดก็คือเด็กปั้นที่มันน่าจับตามองคนหนึ่งของสโมสรไม่ใช่เหรอครับในเวลานั้นแน่ละฮะสาเหตุที่ทำให้คนแอนตี้เนี่ยมันอาจจะเพราะว่า story ของเบอร์ 10 กับดีกรีของแรดฟอร์ดในเวลานั้นเนี่ยมันดูไม่สอดคล้องกันเพราะถ้าว่ากันตามตรงครับคนที่ใส่เบอร์นี้ต่างมีดีกรีกันทั้งนั้นมาร์คฮิวก็ระดับแชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัยครับเท็ดดี้เชอริงแฮมหนึ่งในแนวรุกชุดทริปเปิลแชมป์รุดฟานนิสเตลรอยก็ดีกรีกองหน้าที่ซัดไป150ประตูส่วนเวนรูนี่ครับก็เป็นตัวรุกระดับท็อปยิงประตูกระจุยกระจายทั้งกับสโมสรและก็ทีมชาติในขณะที่สลาตันก็เป็นดาวยิงดีกรี world class อยู่แล้วนะครับนี่ยังไม่รวมเดวิดเบคแฮมนะครับที่เคยสวมเบอร์นี้อยู่ช่วงหนึ่งก็คือแต่ละคนนะครับส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นโหกองหน้าระดับสุดยอดทั้งนั้นเลยแต่แรดฟอร์ดในเวลานั้นครับคือดาวรุ่งอายุวัย 21 ปีเท่านั้นตำแหน่งก็ยังไม่รู้ว่าจะปีกหรือจะกองหน้าอันไหนมันจะดีกว่ากันฟอร์มตอนนั้นก็ยังธรรมดาเร็วอย่างเดียวแต่ไร้ความแพรวๆครับหลุดเดี่ยวแต่ละครั้งก็ต้องลุ้นทุกครั้งว่าจะเข้าหรือไม่เข้าไม่มีความชัวร์ใดๆทั้งสิ้นครับแถมซีซั่นก่อนที่จะใส่เบอร์นี้เนี่ยแรดฟอร์ดก็ยิงไปแค่13ประตูทำไมเจ้าหนู รายนี้ถึงได้เลือกให้ใส่เบอร์ 10 นั่นคือคำถามจากแฟนผีในตอนนั้นนะฮะนักข่าวครับจึงเอาคำถามนี้ไปถามโชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมปีศาจแดงในเวลานั้นว่าทำไมเบอร์นี้ต้องเป็นแรดฟอร์ดด้วยก่อนที่เจ้าตัวจะตอบมาว่านะฮะแรดฟอร์ดเนี่ยเป็นคนขอเบอร์นี้ด้วยตัวเองครับมูรินโญ่กล่าวไว้แบบนี้ฮะเขาอยากได้เบอร์นี้เขาอยากสวมมันมากเขาอยากสวมมันมาตลอดเลยเขาชื่นชอบรูนี่และสลาตันเขาเลยอยากใส่เบอร์นั้นบ้างเขาต้องอยู่ในเงามาโดยตลอดเขารอคอยโอกาสของตัวเองและเมื่อมีโอกาสนี่มันจึงเป็นโอกาสที่ไปอยู่กับเขาแล้วเมื่อมูรินโญ่บอกแบบนั้นครับแฟนผีกลุ่มดังกล่าวก็เดือดดาลเพราะว่าไม่เพียงแต่จะไม่เหมาะสมในสายตาพวกเขาแล้วแต่ไอเด็กคนนี้ยังเป็นคนไปขอเบอร์ 10 มาจากมูรินโญ่เสียเองด้วยส่วนตัวแรดฟอร์ดครับเมื่อเจอคำวิจารณ์นะฮะเขาทำได้เพียงให้คำสัญญาว่าจะสานต่อเบอร์นี้ให้ดีที่สุดครับโดยแรดฟอร์ดระบุไว้อย่างนี้ครับ ผมสัมผัสได้ถึงสิทธิพิเศษที่ได้สวมเสื้อแข่งนี้เพราะในอดีตสุดยอดผู้เล่นแมนยูไนเต็ดต่างเคยใส่เบอร์นี้มาแล้วทั้งนั้นซึ่งผมมองว่ามันเป็นเกียรติมากกว่าความกดดันมันแค่ต้องแบกรับหน้าที่นี้แล้วเดินตามรอยรุ่นพี่เมื่อครั้งอดีตและผจญภัยไปกับเบอร์ 10 แต่ผมก็เป็นนักเตะในแบบของตัวเองสร้างผลงานในทางของตัวเองและจะพัฒนาไปตามฉบับของตัวเองมันอาจแตกต่างไปบ้างจากรุ่นพี่เจ้าของเบอร์ 10 คนก่อนๆเพราะต่างคนก็ต่างมีคุณภาพและก็สร้างสรรค์ผลงานแตกต่างกันผมแค่หวังว่าผมจะสร้างผลงานให้ออกมาดีที่สุดไม่น้อยหน้าใครนี่คือคำสัญญาจากแรดฟอร์ดในวันนั้นครับเขาสัญญาว่าจะทำเต็มที่ที่สุดกับเบอร์ 10 ที่เขาได้รับแต่ทว่าฮะฤดูกาลแรกที่แรดฟอร์ดได้ใส่เบอร์นี้เนี่ยเขายังทำได้เพียง 13 ประตูเหมือนเดิมนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อมีโอกาสมีเวลาครับจากนั้นผลงานของแรดฟอร์ดมันก็เริ่มกลับมาดีขึ้นไล่ตั้งแต่ฤดูกาล 2019-2020 นะครับลงเล่นไป 44 นัดยิงไป 22 ประตูฤดูกาล 2020-2021 ครับลงเล่นไป 57 นัดยิงไป 21 ประตูตอนนั้นเนี่ยคำวิจารณ์เริ่มเบาบางลงเรื่อยๆครับการยิงประตูของแรดฟอร์ดเริ่มมีมาตรฐานที่ดีน่าจะมีแววพัฒนาต่อไปได้ครับจนกระทั่งครับเจ้าตัวมาเจอกับฝันร้ายครับเพราะในฤดูกาลสุดบรรลัยของโซชากับรังนิกแรดฟอร์ดเนี่ยลงเล่น 32 นัดยิงได้แค่ 5 ประตูผลงานหลุดทะเลไปไกลเลยครับแล้วยิ่งในยุคของรังนิกนี่หนักเลยฮะเขาถูกปรับไปเล่นปีกขวาก็ส่งผลให้ฟอร์มที่มันย่ำแย่อยู่แล้วเนี่ยก็ย่ำแย่หนักกว่าเดิมอีกครับจนท้ายที่สุดเนี่ยแรดฟอร์ดก็กลายเป็นตัวสำรองของแอนโทนีอีแลงกาครับแถมได้ลงครบ 90 นาทีในยุคของรังนิกแค่เพียง 3 เกมเท่านั้นมันคือช่วงตกต่ำของแรดฟอร์ดอย่างแท้จริงถ้าว่ากันตามฮวงจุ้ยฮะโครงหน้าในเวลานั้นเนี่ยมันคือโอ้โหมันคือปีชงของแรดฟอร์ดชัดเจนเลยทั้งยิงจุดโทษในนัดชิงยูโรไม่เข้าต้องเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บเรื้อรังแถมผลงานกับสโมสรยังออกมาเป็นแบบนี้อีกซึ่งเวลานั้นแรดฟอร์ดเริ่มมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมแล้วนะครับที่สำคัญราล์ฟ รังนิกยังกล่าวแบบไร้เยื่อใยนะฮะเกี่ยวกับข่าวของแรดฟอร์ดว่าจะย้ายทีมอีกว่าถ้าอยากย้ายก็ย้ายเลยแค่ต้องรอให้จบฤดูกาลอันนี้คือสิ่งที่รังนิกเคยพูดไว้นะครับว่าแรดฟอร์ดอยากย้ายก็ย้ายได้เลยแต่รอก่อนอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่านอกจากแฟนบอลที่ด้อยค่าแรดฟอร์ดแล้วรังนิกเองก็ไม่ได้มองว่าแรดฟอร์ดคือคนสำคัญสักเท่าไหร่ครับเป็นสำรองได้ลงก็จับไปเล่นปีกขวาเราไม่เห็นคุณค่าของแรดฟอร์ดในยุคของรังนิกเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยหลายคนเชื่อว่าโอ้โห เขาน่าจะเป็นเบอร์ 10 ที่ห่วยแตกที่สุดอย่างสมบูรณ์แบบเลยแหละฮะแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อมีกุนซือใหม่เข้ามาฮะสิ่งที่เอริกเทนฮากเลือกทำนะครับอย่างแรกเลยเมื่อนักเตะขาดความมั่นใจเนี่ยเขาเลยตั้งใจที่จะมอบความมั่นใจให้กับแรดฟอร์ดเสียก่อนเทนฮากครับจึงเลือกหยิบใช้แรดฟอร์ดลงสนามในเกม pre-season ครับ5นัดจากทั้งหมด 6 นัด ผลปรากฏว่าแรดฟอร์ดสามารถยิงประตูเรียกความมั่นใจได้ถึง 2 ประตูครับ มันไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะเวอร์แล้วฮะ แต่ว่า 2 ประตูเนี้ยมันก็สำคัญสำหรับนักเตะครับที่เป็นคนที่ยิงได้ 5 ประตูจากซีซั่นก่อน นอกจากนี้ฮะเทนฮากก็ยังมีการแต่งตั้งเบนนี่แมคคาที่ครับอดีตนักเตะทีมชาติแอฟริกาใต้มาเป็นโค้ชกองหน้าอีกด้วย ซึ่งเขาคนนี้ครับก็จะช่วยเทนฮากในเรื่องของการวางแผนการพัฒนาเกมรุกพร้อมกับปรับปรุงแนวทางการเล่นของบรรดาแนวรุก ซึ่งแรดฟอร์ดเองก็ได้เพิ่มทักษะการเล่นลูกกลางอากาศกับโค้ชรายนี้ด้วยเช่นกันครับจนเทนฮากเนี่ยก็ชื่นชมนะฮะว่าแรดฟอร์ดมีพัฒนาการที่มันดีขึ้นชัดเจนสำคัญที่สุดครับคือสไตล์ฟุตบอลของเอริกเทนฮากเนี่ยก็ดูมีความลงล็อกกับแรดฟอร์ดโดยเฉพาะการเล่นเกมรุกการครองบอลครับการเน้นใช้ความยืดหยุ่นแล้วมีแรดฟอร์ดเป็นทีเด็ดในการสวนกลับครับแถมการเข้ามาของนักเตะหน้าใหม่โดยเฉพาะคาเซมิโร่อีลิกเซนมันก็ช่วยเพิ่มสมดุลในแดนกลางแล้วก็ทำให้แรดฟอร์ดกับแนวรุกคนอื่นๆเนี่ยมีอิสระมากขึ้นครับสุดท้ายครับความตั้งใจของเทนฮากก็เป็นผลครับแรดฟอร์ดกลายเป็นตัวหลักในระบบของเขาครับความหวังในแนวรุกก็ถูกฝากไว้ที่แรดฟอร์ดในวันที่ไม่มีคริสเตียโน Ronaldo แล้วเมื่อความมั่นใจมันมีเพิ่มมากขึ้นเมื่อแนวทางการเล่นของทีมมัน support กับตัวเขามากขึ้นมันจึงส่งผลให้แรดฟอร์ดกลับมา top form ร้อนแรงอีกครั้งครับจากนักเตะที่ยิง 5 ประตูเมื่อซีซั่นก่อนครับตอนนี้กลายเป็นดาวซัลโวของทีมไปแล้วที่สำคัญครับเมื่อความมั่นใจมันดูโหร้อนแรงหยุดไม่อยู่ครับซีซั่นนี้เจ้าตัวเลยยิงประตูใส่บิ๊กซิกได้ทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็นส่วนสำคัญนะครับในการพาทีมปราบทีมเหล่านี้มาแล้วก็ไม่นับแมตช์ 7-0 นะ <laughs> ลืมไปมันเป็นแข่ง 2 นัดนะครับแน่นอนครับตอนนี้เราอาจพูดได้ไม่เต็มปากเลยครับว่าแรดฟอร์ดเนี่ยคือเบอร์ 10 ระดับสุดยอดคนต่อไปของแมนยูแต่แนวทางนะตอนนี้ครับมันมีวี่แววที่จะไปในเส้นทางที่มันดีได้แถมเจ้าตัวก็ยังมีลายเซ็นของตัวเองคือไม่ใช่กองหน้าที่เหมือนเบอร์ 10 คนก่อนๆแต่ก็เป็นตัวริมเส้นที่สวมเบอร์ 10 แล้วก็เป็นอาวุธที่อันตรายมากๆครับต่อจากนี้ฮะเพียงแค่เจ้าตัวต้องรักษามาตรฐานแล้วก็ยิงสกอร์แบบนี้ในซีซั่นต่อๆไปครับไม่ใช่แค่บูบวาบเพียงซีซั่นเดียวแล้วก็กลับไป drop อีกครั้งและถ้าเขาทำได้ฮะไม่เพียงแต่จะเป็นเด็กปั้นที่แฟนผีภูมิใจที่สุดแต่เขาอาจจะเป็นอีกหนึ่งเบอร์ 10 ที่เหล่าเรดอาร์มี่ภูมิใจที่สุดครับอนาคตฮะจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนครับแล้วคุณล่ะฮะคิดว่าแรดฟอร์ดจะไปได้ไกลแค่ไหนเป็นเบอร์ 10 ที่ดีหรือยังแล้วคุณเคยสกรีนเสื้อแรดฟอร์ด 10 ไว้เป็นเจ้าของบ้างไหมฮะลองคอมเมนต์บอกหน่อยครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ครับหากดูและชอบใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ขอบสนามด้วยนะครับ